ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี กอไผ่ป่ากกไฮพี่น้องผม กกไฮเนาะพี่น้องเนาะ บักไฮก็หล่นเบิดแล้ว โอ้ บ่ทันเบิด เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม กับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม กับบ่าวมีเหมือนเดิมคือเก่า คันฮอดเวลาบ่ลุกโลดบ่เป็นตาอยู่พี่น้อง แย่อยู่สุขภาพคันแนวนี้ แต่ว่าสู้เด้พี่น้อง ใจมันมักซะอย่างก็ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่สถานที่หม่องใดก็บ่ฮู้ละ จั่งฮู้เนาะพี่น้องเนาะ กลางเว็นมาพ้อมาพบก็สิว่า อ๋อ หม่องนี้ตัวบ่าวมีเปิดคลิป สิว่า ก่อนอื่นขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องผม ว่าสิเฮ็ดคลิปไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราคาเสื้อ เรื่องไอ้การเฮ็ดเสื้อของเฮาแบบใดจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดแล้ว อีสานบ้านไข่นุ้ยเฮ็ดให้แบบดีเลย เบิ่งบอกไซส์ บอกหน้าเอิก บอกขนาดหน้าเอิก บอกไซส์ S L S M L XL XXL รวมราคาส่งไปเลย บ่แพงพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่แพง เพราะเฮาพยายามให้ทุกฝ่ายอยู่ได้ ให้พี่น้องได้ใส่กันน่ะนะ ทุกคู่ทุกคน ทุกคู่ทุกท่านที่สั่งมา เพิ่นว่าปานสั่งขี้มูกบ่แม่น บ่าวมีบ่ลืม มื้อวานไฟก็ดับช่วงบ่าย บ่าวมีได้มาลงคลิปม้างหาหนูพี้ ช่วงเกือบ 2 ทุ่มพี้ โอ้ย อย่าว่าบ่าวมีว่า ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็จากเรื่องจริงๆ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเสื้อนี่ล่ะ สวยๆ คันคลิปนี้หาหนูหาปลาหานกบ่ได้ บ่าวมีก็สิอยากถ่ายทอดสดช่วงเช้านั่นล่ะ บอกพี่บอกน้องชี้แจงช่องทางการสั่ง ช่องทางการโอนการใด แบบพี่น้องเพิ่นแนะนำมาเด้นี่ ที่เฮาเฮ็ดตามขั้นตอนของพี่ของน้องของสมาชิกเฮาหลายๆ ท่านแนะนำมาว่า ควรสิเฮ็ดจั่งซี้ เนื้อผ้าตัวนี้ ลักษณะแบบนี้ เอาท่อนั้นท่อนี้ ไซส์นี้ไซส์นั้น เพราะว่าเฮาก็บอกราคาไอ้เฮ็ดเฮาไปจั่งซี้นะ พี่น้องสมาชิกเฮาก็บอกมา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่แนะนำมา แล้วก็บ่าวมีสิชี้แจงถ่ายทอดสด สิเอาไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เบิ่ง แล้วก็สั่งมา บ่าวมีสิไปเฮ็ดรอบนี้รอบเดียวให้มันได้ก่อนสงกรานต์ แล้วก็ส่งให้พี่ให้น้องให้ได้ใส่ก่อนสงกรานต์ แล้วก็จบกันไปพี่น้องผม มันให้มันเคลียร์ เพราะว่าบ่าวมีก็เฮ็ดเทื่อแรก ผิดพลาดประการใดบ่าวมีก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ล่ะพี่น้องผม ฉุกละหุกจริงๆ แล้ว ส่ำนี้น่าสิไปสั่งเสื้อผ้าได้แล้วนั่นนะ มันก็ยังสั่งบ่ทันได้อยู่ อีสานบ้านไข่นุ้ยรวบรวมบ่ทันแล้วว่าซั่น เป็นที่น่าต้องขอโทษพี่น้องหลายๆ ล่ะครับ ขอโทษหลายๆ พี่น้องผม อ่ะ เฮามาเริ่มต้นใหม่ มื้ออื่นเช้าสิชี้แจงให้มันได้ บ่ว่าสิเป็นคลิปแห้งคือถ่ายทอดสด ทุกอย่างต้องเคลียร์ในคลิปนั้นพี่น้องผม เอา ไปเบิ่งบัก 5 เดือนมันสิเหลือตัวจริงอีหลีบ่ พี่น้องผู้ลางคนว่านี่ล่ะบัก 5 เดือนว่าซั่น พี่น้องผู้ลางคนบอกว่ายังบ่แม่น ส่วนตัวบ่าวมีบอกว่าบ่แม่น ตัวที่คันบัก 5 เดือนอีหลีมันสิเข้า 6 เดือน คันนับวันที่ 1 ก็เดือนที่ 6 คันนับวันที่ 1 เมษาคือเดือนที่ 6 แล้ว มันต้องเป็นกิโลแม่หนูตัวนี้ มันต้องเป็นกิโล มันสิบ่แม่นไซส์ 7-8 ขีดแบบตัวใดๆ มื้อวานนะครับ คันเป็นไซส์ 7-8 ขีดแบบนั้น มันแม่นบ่ เพราะว่าตอนบ่าวมีมาล่านี่ มันก็เป็นหนูที่โทนอยู่แล้ว เป็นหนูที่เป็นไซส์ที่พอดีขั่วสามสี่คนอยู่แล้ว มาขนาดนี้ล่วงเลยมา 3 4 5 เดือนแล้ว มันสิโตท่อเก่า มันเป็นไปได้บ่พี่น้องว่า คือมันปรับตัวให้เข้ากับกอไผ่บ่ บ่าวมีบ่ฮู้ จั่งใดก็ต้องไปลุ้นกันล่ะพี่น้องผม บ่าวมีลองกองข้าวไว้ แล้วก็สิถือโอกาสอ่อยข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า นี่บักอันนี้มีอยู่ คันผู้ใดมักยิงนกกะได้ แต่ว่าส่วนตัวบ่าวมีมัน นกสงวนมันหลาย บ่าวมีก็บ่ฮู้ดอกว่ามีอิหยังแหน่ แต่ว่ามันหลายพี่น้อง มันหลายเกินว่าเฮ็ดให้สมาชิกเฮาหลายๆ ท่าน คือรวมถึงบ่าวมีนี่บ่กล้าหานกหาหนูเลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา นั่นแหละ ส่วนบักตาลนี่ก็จั่งว่ากันว่าสิเฮ็ด มีสมาชิกบางท่านบอกว่าให้ขึ้นบักตาลกินแนวว่าซั่น ต้นตาลกับบ่าวมีก็มาคือบ่เข้ากันแท้ละพี่น้อง พุ้นต้นตาล แต่ว่าต้นนี้นี่มีคนมากินดูอยู่นี่ เอา ไปลุยกันพี่น้องผม ไปลุยกันเลย บ่พูดพร่ำทำเพลง บัก 5 เดือนของเฮา คันได้ตัวนี้ก็หวางกะจบซีรีส์ล่าหนูของส่งทางนี้ไป ก็จั่งคอยหาหมายใหม่ไปเรื่อย ก็สิขอพักจัก 4-5 มื้อละ คันบัก 5 เดือนจบชีวิตลงไปก็ได้พี่น้องผม ไปลุย เดือนหงาย เว้าพื้นว่าคันอยู่ห้วยบ่าวมีก็สิไปอ่อยข้าวไว้อยู่นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าอ่อยข้าวตี 3 ตี 4 พี่น้องผม อ่อยไว้มื้อใหม่มาต่อ หนูน้อยมันก็เข้าก่อนก็บ่ว่ากันน่ะนะ สิไปอ่อยข้าวไว้นำแล้วก็ มันก็ซ้ำย่างให้หนูเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เย็นนี่เดือนหงายพี่น้องผม เดือนหงาย ปิดไฟเหลียวเห็นเลย ร่องรอยเผากอไผ่พี่น้อง ตาสำมาเผาป่าอีกแล้ว ร่องรอยการถืกเผาพี่น้องผม ดีเพิ่นบ่เผากอไผ่ เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้อง กับหมายนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังกับบ่าวมีคักแท้ กับเสียพี่น้องผม กับดีดที่เอาไว้นี่เสียแล้วเด้อครับเด้อ แล้วก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมาย เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมาย มันเป็นตีความได้สองอย่างพี่น้อง อันนี้คือตีความได้สองอย่าง ผู้มาจูดเพิ่นแกล้ง ผู้มาจูดเพิ่นแกล้ง หรือว่า นี่เพิ่นพังแนวปก พังแนวปกหมายของบ่าวมีลงนี่ เปิดอ้าซ่าไว้จังซี่ แต่ว่าถามว่ากองเข้า หนูเข้าบ่ เข้าพี่น้อง หนูเข้าแล้วมันก็เขี่ยไอ้นี่ออกมาพร้อมนั่น เขี่ยฮากไผ่ออกมาพร้อม แสดงว่าหนูยังทางยัง ประเด็นสำคัญคือคนมายิงบ่ คือจั่งใด คันยิงคือบ่เห็นฮอยเลือดน่ะนะ คันยิงบ่เห็นฮอยเลือดพี่น้อง คือยิงได้แล้วจกเอาบ่พี่น้อง คือจั่งใด พี่น้องลองอธิบายเบิ่งเลยครับเด้อ นั่น นี่ ดึงง่าไม้ออกมา นี่ ดึงแนวปกของบ่าวมีออก บ่าวมีสิได้มาอ่อยใหม่ แต่ว่าฮอยเข้ากองเขาแล้วก็เคลียร์ฮากไผ่นี่เคลียร์พี่น้อง แสดงว่าหนูตัวนี้มีชีวิตอยู่ หลังจากที่เฮาอ่อย แต่ว่าประเด็นสำคัญคือ เขาได้ไป เขาได้ไป ผู้ที่มาเฮ็ดแนวนี้ ผู้ที่เอากับดักบ่าวมีไอ้แดง กับดักถืกลักเด้อครับเด้อ กับดักเฮาถืกลัก ไปหมายใหม่ ดีจั่นบ่เอา มันหนัก เลยบ่กล้าเอาตัวละ เบิ่งฮอยยกกับหูตัวนี้ นั่น ตูดจั่นออกมา ตูดจั่นออกมาพี่น้องผม สิเอาจั่นสันตัว หื้อสิยามจั่งใดบ่ฮู้ ลอง โอ้ย คนนี่เนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ตูดจั่นออกมาเลย นี่ ฮอยดึงจั่น เฮ็ดแบบนี้ได้จั่งใดคน กลับเอา ดึงจั่นออกมาพร้อม โอ้ย หนูยังพี่น้องผม ทางยัง ยังแน่นอน เดี๋ยวบ่าวมีสิมาดักใหม่ บ่น่าสิทำลายหมายจั่งซี้ดอก แต่ว่าหนูนี่เข้ากองเขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขวดฮากไผ่ออกมานำ นั่นก็แปลไว้ได้อย่างหนึ่งว่าบัก 5 เดือนของเฮายังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ให้สบายใจอย่างหนึ่งว่าบัก 5 เดือนเฮายังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ดีพี่น้อง เป็นฮอยขวดฮากไผ่ออกมา บัก 5 เดือนยังอยู่ แล้วก็เฮาจั่งมาวางกับดักวางแผนกันใหม่ว่าสิเอาจั่งใด แต่ว่าคนที่มาทำลายหมายนี่บ่าวมีขอประณามเด้อครับเด้อ บ่สมควรเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็กับเหล็กบ่าวมีไป คุณเป็นคนที่สารเลวเด้อพี่น้องเด้อ คุณเป็นคนที่สารเลวผู้หนึ่ง แล้วก็นิสัยบ่ดี นิสัยบ่ดีผู้หนึ่ง บ่าวมีบ่ได้หวงหมายเลย บ่าวมีบ่ได้หวงหมายเลย คือหาอยากหากินกันไป คันพ้อ คันพ้อกะวือกะโพกใส่ คือสิเฮ็ดวิธีใด เจ้าอยากได้วิธีใดมาเฮ็ดเอาเลย อย่าสิไปลัก จั่นมันหนักเลยเอาหนีบ่ได้ แต่ว่ากับเหล็กเหลืออันหนึ่ง บ่าวมีลืมกู้มื้อวานนี่ เอาหนี เห็นบ่ เสียไปซื่อๆ ซึ่งบ่สมควรที่เฮ็ดจั่งซี้ ขอประณาม คุณเป็นคนที่แย่ นิสัยบ่ดี หากินแบบนี้บ่เจริญ เดี๋ยวเฮาจะมาห้างมาไดจั่นกันใหม่ แล้วก็เอาเหยื่อมาอ่อยบัก 5 เดือนเฮาพี่น้องผม บ่าวมีมั่นใจ ค่อนข้างมั่นใจแต่มื้อวานแล้วล่ะว่าบ่าวมีซันโว ไอ้บ่แม่นบัก 5 เดือนแน่นอน มันก็ตัวใหญ่คือกันบักเอฟแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้บ่าวมีว่าสิใหญ่กว่า เอาตามไปซีรีส์กันต่อไป ส่วนคนที่มาทำลายหมายมาลักกับบ่าวมี แล้วก็สิมาพยายามเอาจั่นบ่าวมี บอกตรงๆ คุณเป็นคนที่แย่มากพี่น้อง ไปลุยกันต่อ อ่อยข้าวตอนตี 4 พี่น้อง ที่นี่ที่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านข่อยเองจัดให้ จัดให้พี่น้องผม อ่อยข้าวตอนตี 4 เอา เพราะว่าเป็นขี้หนูใหญ่อยู่นี่ บ่าวมีเห็นแล้ว สุดยอดพี่น้องผมแนว สุดยอด คันคาย คันคายขนาด ผู้ใดอยากเลียนแบบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลียนแบบได้ อ่อยข้าวตี 4 พี่น้องผม มีผู้ใดบ้าดีเดือดคือจั่งบ่าวมีบ่พี่น้อง หว่างหั้นบ่าวมีฮู้แล้ว อันตาใหญ่ๆ คือหยังพี่น้องผม บ่าวมีส่องเบิ่งน้ำเลยเด้อครับเด้อ เป็นปลาตองพี่น้อง เป็นปลาตอง บ่แม่นปลาตองกายดอก ปลาตองซื่อๆ นี่ น่าจะเพราะว่าบ่าวมีซ่อมบักดนน่ะนะ เอา นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เอา กองข้าวเฮา เฮ้ย อารมณ์บ่ดีแต่คนมาทำลายหมายหรอกพี่น้อง บ่าวมีหงุดหงิดเอา คือมาลักยามจั่นมา ถือว่าบ่าวมีพามาหาหนูเนาะพี่น้องเนาะ มันสิอยู่ให้บ่ละกองนี่ มันก็เกี่ยวหญ้าคาออก นี่ล่ะพี่น้องผม นี่ฮูมัน นั่นฮูมัน โอ้ย เอาแต่บุญแต่กรรมละ สิได้ก็สิได้ซั่นตั๊ว เฮ้ย เครียดพี่น้อง เจอแนวนี้เข้าไป เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเลาะตลาดนำ ช่วงเช้าสิเฮ็ดกินตลาดเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ซ่างมีคนแนวนี้เนาะ บ่าวมีก็งึด คันจั่นมันถืกเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เฮาก็ต้องไปอ่อยเบิ่งไว้ล่ะพี่น้องผม เทื่อจั่นถืกแล้วเขาเอาไป มันสิซวยขนาดนั้นอยู่บ่ หื้อดวงคนแหม เดี๋ยวไปคุยกัน เดี๋ยวไปคุยกัน ฮอยไหม้ใหม่ๆ อยู่ แสดงว่าเพิ่นจูดเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ จูดมื้อวานนี่ ไปนำเบิ่งร่องรอยกันมันเป็นจั่งใด แต่บ่าวมีเชื่อว่าหมายที่บ่าวมีหานี่ เขาเจ้าต้องเบิ่งจากยูทูบแล้วนำมาแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สิแม่นพี่ๆ น้องๆ เฮานี่ล่ะ คิดว่า เพราะมันเคยมีสมาชิกแนะนำอยู่ว่า ถ้าคนเบิ่งยูทูบเจ้านั่นล่ะ เขาไปนำว่าซั่น บ่าวมีบ่เถียงนะบาดนี้ คิดว่า เพราะว่ามาเล็งใส่จั่น เล็งใส่กองข้าวกองนี่เลย มันเป็นไปได้จั่งใด ต้องเข้าใจ เอา เดี๋ยวนั่งคุยกันจักคราวพี่น้อง แล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่า คลิปนี้เสียความรู้สึกแฮง หนูก็เบิดอารมณ์สิหา อันนี้เป็นฮิมห้วยพี่น้องผม เป็นกอเจียดฮิมห้วย เบิดอารมณ์สิหาพี่น้อง เอ้า คุยกันแล้วก็นี่ซะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจาเหี้ยท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เหตุการณ์แบบนี้บ่าวมีบ่อยากให้เกิดดอก การถืกทำลายหมายและก็การลักยามของกัน ฮึเพิ่นสิมาแกล้งบ่ ฮึ อาจสิถืกแกล้งก็เป็นล่ะพี่น้อง แต่ว่าฮอยบัก 5 เดือนมันบ่ทันได้ดอก บ่าวมีก็ค่อนข้างมั่นใจ หาหนูมา 5-6 เดือนกว่าไผกว่านี่ มันมีฮอยกวดฮากไฟออกมาอยู่ ก็หวังว่าเขาสิบ่ได้ล่ะ เขามาแนวนี้ก็ได้ แต่ว่ากับเหล็กก็ควรสิเอามาคืนอยู่เด้ เป็นบ่อนกับเหล็กบ่าวมี เป็นกับเหล็กของไอ้แดงครับผม ช่องไอ้แดงครับผมนะ เพิ่นส่งมาให้ <sighs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่มีอารมณ์หาต่อ ว่าสิพาไปวื้อกระโพกเอานกไปไอ้ก้อยใส่ม่วงจักตัวกับ มันฤกษ์บ่ดีแล้วก็บ่เฮ็ดหัวแล้วนะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งมาเฮ็ดคลิป เอาเหยื่อใหม่ๆ ใส่จั่น แล้วก็เฮ็ดกองข้าวใหม่เฮา ดักใหม่ อ้อยใหม่ เฮ็ดหม่องวื้อกระโพกดีๆ พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ